อยุธยาพาทัวร์นะครับ วันนี้มีโอกาส มาเยี่ยมนะครับ มาเยือนนะครับ มาดูงานนะครับ บ้านของพ่อนะครับ ศูนย์การเรียนรู้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ทางเข้านะครับ จุดนี้ก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ด้านบนเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นบ้าน บันไดขึ้นไปนะครับ สวยงามมากนะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะมีป้าย บอกทางนะครับ แล้วก็มีทางเดิน ชม วิถีนะครับ ชุมชนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บ้านของพ่อนะครับ เนื้อที่ประมาณสามไร่กว่านะครับ ก็จะมีทางเชื่อม หากันทุกจุดนะครับ ตัดกันทุกจุดนะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะมี การ ปลูกพืชชนิดต่างๆนะครับ นี่นะครับ เรือนไม้นะครับ จุดถ่ายรูป โรงสีข้าวนะครับ บ่อบัวนะครับ ปลูกสมุนไพรต่างๆนะครับ เลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะครับ สัตว์น้ำสัตว์บกนะครับ ปลานิลนะครับ เป็ดไก่นะครับ แพะนะครับ ที่เข้ามาเจอนะครับ ก็จะเจอ เป็นวิถีเกษตรกรชาวไทยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี บ่อน้ำนะครับ สะพานเชื่อมหากันนะครับ หลายๆจุดนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโรงเรือนนะครับ ของสัตว์แต่ละชนิดนะครับ เลี้ยงปลานิลนะครับ ปลากระชังนะครับ เลี้ยงไก่พันธุ์นะครับ ไก่ไข่นะครับ เหมาะสำหรับการ พาลูกนะครับ พาครอบครัวนะครับ มาพักผ่อนนะครับ หรือไม่ก็ มา หาความรู้นะครับ นี่นะครับ วิถี การเรียนรู้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่นะครับ ปลากระชังนะครับ จะมีทางเชื่อมต่อหากันได้ทุกจุดนะครับ ตรงกลางนะครับ ด้านข้างสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ จุดปลูกสมุนไพรนะครับ จุดเลี้ยงสัตว์นะครับ มีบ่อน้ำนะครับ รองรับนะครับ ตรงนี้เป็นแพะนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบ่อปลานะครับ ปลานิลนะครับ มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นาแปลงสาธิตนะครับ บ้านของพ่อนะครับ เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตามที่ดู ตามป้ายนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านค้าอิสลามนะครับ แล้วก็ มีร้านขายของที่ระลึกนะครับ พวกหมวกนะครับ พวกของตักสางต่างๆนะครับ นี่คาเฟ่นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็น คาเฟ่บันไดนะครับ ต้นตาลขึ้นไปนะครับ นี่นาสาธิตนะครับ แปลงสาธิตนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ครอบครัวนะครับ วิถีเกษตรกรนะครับ บ้านของพ่ออยุธยา